สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ในรอบเช้าเนี่ยก็ถือว่าเดินดีนะครับถือว่าเดินดีในรอบบ่ายนี้ วี ไอ พี ก็มาในตัวเน้นด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ ไม่รู้ว่ามีพี่พี่พี่ท่านใดได้ตามหรือเปล่านะครับเนาะเมื่อเช้ารอบเช้านะครับผมให้ไปวิ่งศูนย์รูดเจ็ดนะครับผลรอบ วี ไอ พี เก้าเจ็ดสาม กับ ห้าสอง นะครับผมของเรามาเข้า เจ็ดสาม ตรงๆเน้นๆเลยนะครับในรอบ วี ไอ พี วิ่งรูดที่สามที่เจ็ดเนาะมานะครับส่วน ห้าสอง ไม่มีนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับสองหกหก กับ ศูนย์สาม นะครับของเรามาเข้าวิ่งที่ศูนย์นะครับแล้วก็เข้าไปที่ศูนย์สาม ตรงๆนะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆเข้าไปที่ ศูนย์สาม ตรงๆเนาะนะครับมาหมดเลยนะครับวิ่งศูนย์รูดเจ็ดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายรอบปกติหกสองศูนย์กับห้าเจ็ด หกสองศูนย์เสียดายนะครับหกสองเราไปอยู่หน้าซะงั้นนะครับพี่ๆนะครับถ้าเกิดใครวิ่งหกบนนี้มานะครับมาหกนะครับผม ส่วนจับคู่น่าเสียดายนะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับห้าหนึ่งสองนะครับกับเก้าหกของเรามาเข้าในตัวเน้นนะครับหกเก้า เก้าหกนะครับ วิ่งหกรูดเก้ามานะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับ พี่ พี เอฟ ซี ที่มีโชคด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันพี่สมาชิกนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับ ก็ ก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม รอบเช้านะครับของหุ้นฮั่งเส็งนะครับผม วันนี้นะครับผมให้ไปที่ วิ่งไปที่แปดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขสี่นะครับผม เด่นแปดก็มี แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่แปดนะครับผม ส่วน เลขสามตัว สามตัวผมให้ไปที่แปดสามนะครับ แปดหก สี่แปด แล้วก็สี่สองนะครับ ส่วน หลักร้อยผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับผมก็จะเป็น ศูนย์แปดหก ศูนย์สี่แปดนะครับศูนย์แปดหก ศูนย์สี่แปดนะครับพี่ ส่วนในรอบบ่ายนะครับตัววิ่ง ผมให้วิ่งไปที่หนึ่งนะครับสายรูด ผมให้ไปที่เลขเจ็ด นะครับ หนึ่งก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ ส่วนเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปดนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะ ตัวเจาะนี่ผมให้ไปที่ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสอง เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดนะครับตัวเจาะ ส่วนเลขสามตัว หลักร้อยผมให้ไปที่เลขห้านะครับ ก็จะเป็นห้าหนึ่งสอง ห้าเจ็ดแปดเอ้ย ว่าจะเขียนเลขห้าทำไมเป็นเลขหนึ่งนะครับพี่ๆอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็อาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะครับหนึ่งเจ็ดแปด นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับก็วันนี้ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆขอให้เฮงๆปังๆทั้งวันนะครับใครที่เข้ามารับชมแนวทางของเบาหลองนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ